สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่ บ้าน อำเภอ มันอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เราไม่รู้ว่า เป็นบ้านสังเคลเนาะเขาเรียกว่าบ้านสังเคล เป็นบ้านสังเคล อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรามาเยี่ยม บ้านของพระอาจารย์ แล้วทีนี้ก็ <coughs> เลยอยากพาให้ทุกท่านได้มาชม ภาพสวยๆตามทุ่งนาเพราะว่าบ้านของท่านเนี่ยจะอยู่ ติดกับ ที่ทำการเกษตรเลยนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นที่ หายากอยู่พอสมควรนะคะ ยังเป็นแบบวิถีแบบโบราณนะคะ แล้วก็ ยังมี การอิงอาศัยแบบธรรมชาติ อันนี้พาทุกท่านมาดูธรรมชาตินะคะ สวยบอสวยบองามบองามบอ จ้า เดี๋ยว เราจะพาทุกท่านไป เอ๊ะเราจะไปไหนดีนะ อ่ะเดินดูสักหน่อยนึงเงียบค่ะ ก็เลย <coughs> พระอาจารย์ถามว่า วันนี้ โยมอาจารย์ว่างไหม จะพา มาเล่นที่บ้านหน่อย อยากจะมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย โอเคค่ะว่าง เพราะว่าถ้าเราอยู่หน้าจอคอม ทั้งเช้าถึงเย็นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหว วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่า ไม่วุ่นวายกับเรื่องงานกับเรื่องภาระนะคะ ก็ออกมาเที่ยวชมนกชมไม้ชมธรรมชาติ อันน่าจะดีกว่า ก็เลยได้ตัดสินใจมานะคะ ก็เลยได้ภาพสวยๆมาให้ทุกท่านได้ดู เงียบสงบค่ะ แล้วก็ได้กลิ่น อะไรนะ กลิ่นข้าวเนาะ กลิ่นข้าวกลิ่น อายข้าวอายดิน ธรรมชาติเงียบสงบนะคะ มีนกร้องนะคะ เสียงนกร้อง แต่ต้นข้าวก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ ต้นข้าวเนี่ยก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อันนี้ก็จะ เราจะเดินตามถนนเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นถนน ทานอาหารเสร็จ หายใจหอบ เพราะว่าอิ่มมาก <laughs> ทานส้มตำ ทานส้มตำนะคะ บ้านนอกเขาตำเนี่ยตำอร่อยนะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แต่ตำอร่อยนะคะ ก็เลย <coughs> มา เอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชมเนาะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ คิดถึงสมัยตัวเองยังเป็นเด็ก <coughs> นะคะ ต้องเดินจากบ้านไปที่ทุ่งนา นะคะ แล้วก็ ไปหาคุณพ่อที่นา แล้วท่านก็ ให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ให้ทำนู่นทำนี่ แต่ข้าพเจ้าก็มีเพื่อนอยู่ที่ประเทศปากีสถานกับอัฟกานิสถาน นะคะเขาก็จะถ่ายให้ดูแต่เวลา call หาเขาเนี่ย เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ farmer เขาอยู่ที่ทุ่งนา นะคะเขาอยู่ที่ทุ่งนา เขาอยู่ที่ทุ่งนา นี่คือชุมชน <coughs> ของพระอาจารย์นะคะ ชุมชนของพระอาจารย์ด้านหลัง ของข้าพเจ้าเองนะคะ ข้าพเจ้าก็เห็น เหมือนกับเขาก็เดินตามทุ่งนาของเขาเนาะที่กำลังปลูกต้นข้าวเขาก็ดูน้ำว่ามันปลูกข้าวปลูกอะไรไปถึงไหน <coughs> เสร็จแล้วก็เขาก็ทำการเกษตรเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวให้อะไรไปแล้วก็ ทางไปที่หมู่บ้าน ก็เห็นเขาถ่ายไลฟ์สดให้เราดูตอนนี้เขากำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ฝนตก ประมาณนี้บ้านก็คงจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะคะ เราก็คงจะเห็นเป็นอย่างนั้นแหละ <coughs> เราโอ้ชาวอัฟกานิสเขาก็ ถึงเวลาเขาก็ไป ทุ่งนาทุ่งไร่เขาเนาะเขาไม่ได้มีงานประจำเป็นงานราชการ อะไรโน่นนี่นั่นเราก็เห็นวัฒนธรรมหนึ่ง เขาก็ยังเป็นการเกษตรแบบการเลี้ยงครอบครัวของเขา พอถึงช่วงเวลาที่เขาต้องไปกินเลี้ยงกันเขาก็ว่าวันนี้เขาแต่งตัวหล่อไหมหล่อเพื่อที่จะเดินทางไป อีกบ้านหนึ่งเขามีการจัดเลี้ยง ฉันจะไปกินเลี้ยงที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นการแต่งกายของชาว อัฟกานิสถานนะคะแล้วก็ การไป ทานอาหารที่นั่นนะคะการมีสังคมอะไรก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราเนาะ <coughs> ก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะคะ เราก็ได้เห็นวัฒนธรรมเขาวัฒนธรรมเรา โลกนี้ก็จริงๆแล้วมันก็แค่ ทำอะไรก็ได้ที่เป็น สัมมาอาชีพนะคะเพื่อให้ตัวเอง อยู่รอดได้พูดง่ายๆก็คือให้ชีวิตมันอยู่รอดอ่ะ มันไม่ต้องตายไม่ต้อง ทรมานด้วยความหิวโหย นะคะจากที่กินอิ่มอะไรแล้วมีที่อยู่ที่กินแล้ว ก็สร้างที่พักนะคะ สร้างที่พักให้เป็นของตัวเอง นะคะเพื่อไว้สำหรับการ ป้องกัน แดดป้องกันฝนป้องกันลมนะคะเป็นที่พำนักของตนเองอยู่ได้ จนถึงบั้นปลายของชีวิตแล้วก็จากไป แล้วก็คนใหม่ก็เกิดขึ้นมาก็มา ใช้ ของเดิมพื้นที่เดิมอะไรเดิม นะคะดังนั้นธรรมชาติเนี่ยจึงอยู่กับเรามาตั้งแต่กำเนิดโลก จนถึงสลายโลกนะคะ มีแต่มนุษย์นะคะที่เข้า มาอาศัยธรรมชาตินะคะอยู่ที่ว่าจะรักษาสมดุลได้ ไหม จะรักษาสมดุลได้ขนาดไหนหรือจะทำลายธรรมชาติจนไม่ให้เหลืออะไรเลย อันนี้เราก็ต้องมานั่งคิดกันในสถานการณ์โลกปัจจุบันที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกจากการตัดไม้ทำลายป่าจากการทำโรงงานอุตสาหกรรมจากการ อะไรหลายๆอย่างนะคะทุกวันนี้พอถึงฤดูหนาวเนี่ยก็หนาวแค่ 4-5 วัน นะคะแต่พอเราถึงฤดูร้อนนี่โอ้ยร้อนจัดมาก นะคะร้อน ร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ไหวนะคะตอนนี้คนบ้านนอกเขาก็มีต้นไม้มีที่อยู่มี น้ำมีอะไรให้เล่นเนาะค่ะมันก็อยู่กลายเป็นว่าเขาอยู่ได้นะคะ แต่คนสังคมในเมืองเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบาก นิดหนึ่งเพราะว่าโลกมันไม่มีต้นไม้แล้ว ตอนนั้นเวลาเรามาเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติสีเขียวเห็นอะไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้เราชอบเรา โอเคแล้วก็เรา รู้สึกว่าเราแฮปปี้นะคะ ก็มาถึงชุมชนแล้วนะคะ มาถึงชุมชนแล้ว อันนั้นรถที่เรามาจอดไว้นะคะ yasothara ก็ ลงไปดู ค่ะคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ นำภาพชุมชนเอามาฝากค่ะ